สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง Past simple tense ครับ โครงสร้างของ Past simple tense นะครับ ประกอบไปด้วย สอง ส่วนคือ subject and verb two หรือประธานตามมาด้วยกริยาช่องที่ สอง นะครับ วิธีใช้ Past simple tense นะครับ ประโยคบอกเล่าเนี่ย จะบอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและจบลงแล้วในอดีต เช่น He bought a new house yesterday. เขาซื้อบ้านใหม่เมื่อวานนี้ ประโยคคำถาม เติม did หน้าประโยค เปลี่ยนกริยาช่องสองเป็นช่องหนึ่งครับ เช่น Did he buy a new house yesterday? เขาซื้อบ้านใหม่หรือเปล่าเมื่อวานนี้ ประโยคปฏิเสธ เติม did not หรือ didn't ไว้หลังประธาน เปลี่ยนกริยาช่องสองเป็นช่องหนึ่ง เช่น He didn't buy a new house yesterday. เขาไม่ได้ซื้อบ้านใหม่เมื่อวานนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่อง Past simple tense เนี่ยก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ เป็นไงครับ ยากหรือเปล่า ครูคิดว่าเรื่องนี้ นักเรียนคงจะทำความเข้าใจและทำแบบฝึกหัดได้นะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้วยนะครับ และให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะครับ ตั้งแต่หน้า แปดสิบเอ็ด ไปจนถึงหน้า แปดสิบสี่ เลยครับ เจอกันโรงเรียนเปิดนะครับ สวัสดีครับ